พี พี ที แล้วเป็น เอ็ม พี พี ที แล้วนะ อ่า ไปหาอินเวอร์เตอร์ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วนะปั๊บอันนี้ ผมผมผมใช้แบบอัตโนมัตินะ ใช้แบบ switching เขาช่วยจ่ายอัตโนมัติเมื่อแบตเตอรี่อ่อนในตอนกลางคืนถูกไหมอ่า นี่ผมผมช่วยแบบนี้แล้วนะ อ่ะเรามาดูตัวต่อไป มาดูชุดต่อไปที่บอกว่า เอ้ย ตัดเข้าไฟบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเนี้ยมาแปลงในระบบสลับเข้าไฟบ้านไปเลยเช้าค่อยเปิดต่อทำงานต่ออ่ะได้ไม่ใช่ปัญหาไอ้แกไม่ยากอะไรหรอกอ่ะ คราวนี้ก็ไอเนี้ยก็แค่ขาหลังตัวเนี้ย มันออกมาเป็นไฟ เอ ซี แล้วใช่ไหม อ่ะเป็นไฟ เอ ซี แล้วนะเป็นไฟ เอ ซี แล้ว แล้วเราจะเอาไฟบ้านเนี่ยเอามาผสมใช่ไหม
ว่ามึงอยากสัก
อ่านี่ออกเป็นไฟ เอ ซี เรียบร้อยนะนี่เป็นไฟของอินเวอร์เตอร์นะเป็นไฟของอินเวอร์เตอร์มี L มี N นะ จะบอก แอล เอ็น ไม่ได้ความจริงมันคือ แอล แอล ต้องพูดอย่างนี้เออ แอล แอล นะจะบอกว่าเป็น แอล แอล อ่าคราวนี้ไฟจากไฟบ้านเนี่ยวิ่งมาปุ๊บนี่มันมี แอล เอ็น L กับ N อย่างนี้นี่คือไฟบ้านนะก่อนที่เราจะเอาไปจ่ายให้อุปกรณ์ทางบ้านเนี่ยนะ อันนี้คือบ้านเรานะอ่าเดี๋ยววาดวาดเป็นรูปบ้านแล้วกันคุณจะใช้อะไรก็ตามใจคุณเถอะ อ่านี่เป็นรูปบ้านนี่บ้าน มองให้เป็นบ้านนะผมพยายามวาดวาดให้เป็นบ้านอ่ามีหน้าต่างให้หน่อย อ่ามีหน้าต่างให้หน่อยนี่อ่ามีหน้าต่าง วาดลำบากนะวาดไม่ถนัดนะอ่ามีหน้าต่างเอาเอามีประตูนี่มีประตูให้ด้วยอ่ะเอามีจั่วด้วยอ่ะมีจั่ว อ่าอ่านี่ติดจานไปนิดนึงนะอ่าติดจานดาวเทียมนิด <laughs> ติดจานดาวเทียมนิดนึงนี่เป็นบ้านนะอันนี้คือไฟของไฟหลวง อันนี้คือไฟหลวงไฟหลวง อันนี้ไฟหลวงอันนี้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ใช้คำว่าไฟจากโซล่าแล้วกันอ่าโซล่า เนี่ยไฟจากโซลาร์เซลล์ คุณก็แค่เอามันมาผ่าน เอ ที เอส เอ ที เอส วิ่งเข้ามาปุ๊บ ปึ๊ด นี่ปึ๊ดปึ๊ดจ่ายออกเข้ากับบ้านจึบ พอไฟจากโซล่าหมดปั๊บ เอ ที เอส ก็จะหลักก็จะสลับกลับมาที่หาไฟหลวงเป๊ะ อัตโนมัติ
พ่อเปลือกไข่ใส่ได้บ่
อ่ะ พอไฟโซล่าทำงานปั๊บวิ่งเข้ามาฟื้วิ่งกลับมาสมมุติสมมุติตอนเช้านะชาร์จลงแบตอ่ะแบตเตอรี่พอปั๊บเปิดโป๊ะอัตโนมัติวิ่งไปปุ๊บก็กลับมา เป็น เอ ที เอส ใช้ด้วย เอ ใช้ด้วยตัว เอ ที เอส จบ ใช้ เอ ที เอส ในการสลับไฟ แค่เนี้ยมองภาพออกไหม มองภาพออกไหม อ่าไฟจากแผงวิ่งมาฟูอ่าชาร์จลงแบตเตอรี่อะไรเสร็จสับเรียบร้อยอะไรทุกอย่างแล้วนะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องมีก็ได้ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้ถ้าใช้ตัวนี้แล้วนะถ้าใช้เอ
เปิดมาจากมัน
ที เอส แล้วนะไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้ตัว switching นี้ไม่ต้องมีก็ได้
มันส่งแบบเฮียสิ เฮียสิไป
เสร็จปั๊บวิ่งเข้ามาปุ๊บจ่ายเขาอินเวอร์เตอร์ปั๊บอินเวอร์เตอร์วิ่งฟูดวิ่งมาปั๊บ
ตามจังหวะมันสิยิน
เห็นไหม แต่การทำแบบนี้
ซักหลายเติบแล้วจังว่าอยากขายฟ้าวขาย
การเอาเอ ทีเอส ตัดแบบนี้ อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันต้องดับจริงๆอ่าการทำแบบนี้อินเวอร์เตอร์มันต้องดับจริงๆผมไม่แนะนำเท่าไหร่
ใจร้อนไปนี่ มาโทรให้แห
ผมบอกว่าไม่แนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เหตุผลเพราะว่าอินเวอร์เตอร์บางตัวเนี่ยพอแรงดันแบตเตอรี่มันถึงบืดมันก็สตาร์ทต่อของมันเองอีก ปุ๊บแล้วมันก็ตัดอีกตัดต่อตัดต่อกระพือไปกระพือมา เอ ที เอส อ่ะผมแนะนำว่าให้ใช้อุปกรณ์ตัวชาร์จอย่างอื่นอ่ะเอามาจี้เลี้ยงตัวนี้ดีกว่า แล้วมันก็ผ่านตัวอินเวอร์เตอร์ไป ก็แล้วแต่คุณตามใจคุณอยากจะเลือกแบบไหน อยากตัดให้ให้ตัดเป็นเข้าเข้าไฟบ้านอัตโนมัติ ก็ไม่ต้องมีตัวนี้ ไม่ต้องมีตัวนี้เลย คือคือไม่ต้องมีตัว switching
เออแป๊บเดียวนะ
พอแบบพอแบบแบตเตอรี่หมดปั๊บอินเวอร์เตอร์ตัดโป๊ะพอตัดโป๊ะสลับเข้าไฟบ้าน กลายเป็นการสลับการทำงานอัตโนมัติ พอเช้าวันรุ่งขึ้นฟื้บแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาตุ๊ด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 
เพิ่นก็เป็น
นะแบตเตอรี่เพิ่มมาปั๊บเรามาเปิดอินเวอร์เตอร์โป๊ะ
เป็นนาฬิกา
เอ ที เอส ก็สลับเป๊ะ กลับมาเป็นใช้ไฟ
บ้านไม่เห็นเลย
ของโซลาร์เซลล์
โอ้ยมาขายมัน
ไฟโซลาร์เซลล์ก็วิ่งจ่ายมาเข้าหาบ้าน
หลาย
พอแบตเตอรี่หมดปั๊บ เอ ที เอส ก็สลับตัว ตัว เอ ที เอส เอ ที เอส สลับไฟก็ตัดเป๊ะ กลับมาเข้าเป็นไฟหลวง ไฟหลวงก็เข้ามาจ่ายแทน
มึงอย่าไปประมาทนี่กูเอ็นงานอยู่นี่
นี่ไง ระบบไฮบริด
กูแจ้ง
แต่ผมไม่แนะนำแบบนี้
จ่ายเป็นแสนอันนี้
คือสำหรับผมนะ
มึงเกตัวออโต้สุดตีน
ไม่ค่อยแนะนำแบบนี้ เหตุผลเพราะอะไร อินเวอร์เตอร์บางตัว อินเวอร์เตอร์บางตัวเนี่ย
ถ้ามึงเอาโหลดแล้วกูว้าว
พอมันเจอแรงดัน พอแบตเตอรี่หมดปั๊บ อินเวอร์เตอร์ตัด พออินเวอร์เตอร์มันตัดปุ๊บ แบตเตอรี่มันคืนค่าตัวเองไง ดึงโหลดคืนค่าตัวเองวืบปึ๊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 บแรงดันสูงขึ้น
เอาตกกับแกเนี่ยเหรอ
อ่า แรงดันสูงขึ้น พอแรงดันสูงขึ้นปั๊บ มันเพียงพอที่อินเวอร์เตอร์ทำงาน อินเวอร์เตอร์ก็ต่อปึก เอ ที เอส ก็สลับปัก พอแบตเตอรี่มันไม่ได้ชาร์จในตอนคืนใช่ไหมอ่า มันก็ถูกดึงแป๊บเดียวก็หมดปึ๊ก เอ ที เอส ก็จะสลับป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก แบบเนี้ย จะมีปัญหา จึงดูว่ามันใช้ไม่ได้ ผมจึงแนะนำว่าให้เอา switching ปรับแรงดันแบบเนี้ยจ่ายเขาแม่งนี่เลย แล้วไม่ต้องมี เอ ที เอส ไม่ต้องมี เอ ที เอส หรือจะมี เอ ที เอส ก็ได้ อ่า หรือจะมี เอ ที เอส ใส่ไว้แบบนี้ก็ได้ จะมี เอ ที เอส ใส่ไว้แบบนี้มันจะมีข้อดีเรื่องอะไร อ่า เอ ที เอส ของตัวนี้เนี่ย มันมีหน้าที่ในการทำการสลับไฟใช่ไหม แป๊บนึงดูบุหรี่กัน อืม ไอตัวนี้มันมีหน้าที่ในการสลับไฟใช่ไหม อ่า สลับไฟเมื่อระบบมีปัญหา แต่เราจะเอาตัวเนี้ยคาไว้ก็ได้ ใส่คาไว้แบบนี้ก็ได้ มี switching คาไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ให้มันทำงานของมันด้วยไฮบริดแบบนี้ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง
เอาไป
วันใดวันหนึ่งนะ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง
กิน
หนูเข้าไปแดกอินเวอร์เตอร์ มดเข้าไปจิ้งจกเข้าไปทำรังอินเวอร์เตอร์พังปั๊บ มันก็จะสลับเข้ามาเป็นไฟหลวงอัตโนมัติทันที
เออกูจะแตกทีหลังกูหิวกูกินก่อน
เนี่ย จะมีไว้ก็ได้ ถ้าสองตัวเนี้ยมีเผื่อไว้ก็ได้ คือไม่มีปัญหา เนี่ยหลักการมีแค่นี้ เนี่ยคือวงจรไฮบริด ไฮบริดเลย มีแค่เนี้ย ทั้งๆที่ผมไม่ได้มีบงมีบอร์ด อะไร อี ซี ยู อี ซี ยู ไอ ทรง ไอ ซี อะไร ไม่มีทั้งนั้นอ่ะ มีแค่เนี้ยแหละ เนี่ยไฮบริด ไฮบริดแบบสมบูรณ์ด้วย แล้วเสถียรด้วย ทนด้วย อ่ะ กลับมาดู นี่คือวงจรพื้นฐานของไฮบริด ที่เป็นในรูปแบบของ สิบสอง โวลต์ที่ผมทำให้ดูนี่คือไฮบริดสิบสอง โวลต์นะ ถ้าคุณอยากได้ไฮบริด เอ่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมอยากได้ไฮบริดยี่สิบสี่ โวลต์คุณทำยังไง คุณก็แค่ไปเพิ่มแผง อ่าไปเพิ่มแผงเป็นยี่สิบสี่ โวลต์เพิ่มแบตเป็นยี่สิบสี่ โวลต์เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์เป็นยี่สิบสี่ โวลต์ ถูกปะ แค่นั้น ก็จบละ แล้วก็เอา switching อ่ะ switching อ่ะปรับค่าแรงดัน switching อ่ะให้มันให้มันเป็นสักยี่สิบสองโวลต์ก็บิด switching หรือบิดเครื่องชาร์จเราเนี่ยกัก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  เป็นยี่สิบสี่โวลต์ จบ อ่าคราวนี้ทำไมผมถึงบอกแบบนี้หัวใจมีแบบนี้ ฟังอ่าอันเนี้ย ตั้งใจฟัง ผมพูดแล้วใช่ไหมว่าสิบสองเนี่ยทำแบบนี้ยี่สิบสี่คุณก็ไปเพิ่มแผงใช่ไหม อ่าพอเพิ่มแผงปุ๊บเพิ่มแบตใช่ไหมอ่าเพิ่มแบตคุณก็ไปเร่งแรงดัน switching แล้วเร่งแรงดัน switching อื้อขึ้นไปเป็นยี่สิบสี่โวลต์ อ่ายี่สิบสี่โวลต์ถ้าคุณใช้ระบบสี่สิบแปด ใช่ไหมใช้ระบบสี่สิบแปดอ่ะคุณทำไงคุณทำไงปุ๊บคุณก็แค่เอา เอาแผงมาเพิ่มเป็นสี่สิบแปดโวลต์เพิ่มแบตเป็นสี่สิบแปดโวลต์เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์เป็นสี่สิบแปดโวลต์ ตัวอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยเป็นสี่สิบแปดโวลต์ธรรมดาธรรมดาแหละไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายแล้วก็เร่งเร่งเครื่องชาร์จเราปึ๊บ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 กลายเป็นเป็นประมาณสักสี่สิบหกโวลต์สี่สิบสี่โวลต์ แค่นี้ คุณก็สามารถที่จะได้ไฮบริดละ ยังไม่จบ ยังไม่จบนะยังไม่จบอ่าคือยังไม่จบผมบอกว่าทำแบบเนี้ย มันดีกว่ายังไง นึกออกไหม ทำแบบนี้มันดีกว่ายังไง โอ้ยกูรำคาญเลยรถหาเสียงไอ้ยิบหายเลยวะ อ่ะเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนกหู อ่ะอ่ะต่อ การทำแบบนี้มันดียังไงนะอ่าการทำแบบนี้มันดียังไงเนี่ยคือเคล็ดวิชาของไฮบริด มันมีแค่นี้ มันไม่ได้มีอะไรเลย คราวนี้เราลองมาคิดกัน คนเริ่มต้นอ่าคนเริ่มต้นซื้อไฮบริด หัดเล่นซื้อไฮบริดสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์อ่ะสมมติซื้อยี่สิบสี่โวลต์ก่อน ยี่สิบสี่โวลต์ไฮบริดพันวัตต์ อ่าไฮบริดพันวัตต์ซื้อมาตู้หนึ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พังตู้ม มันอาจจะเป็นหาอะไรข้างในก็ได้วงจรชาร์จไม่ทำงานฟิวชาร์จขาดเออ อาร์ อาร์เซนจับแรงดันพังมีปัญญาซ่อมกันไหม ไม่มี ทำไง ส่งเขา ส่งเขาปุ้งส่งเขาไปซ่อม ช่างก็ซ่อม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 เอากลับมาเสียตังค์ให้ช่าง แต่ถ้าแบบเนี้ยคุณทำแบบเนี้ย คุณซ่อมเองได้ อืมอ๋อ เอ็ม พี พี ที ไม่ชาร์จมันก็บอกอยู่แล้วเหี้ยตัวเลขแสดงผลปั๊บเฮ้ยแม่งอินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานมันก็บอกอยู่แล้วก็ เอาเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์เปลี่ยนด้วยตัวเราเองได้ เปลี่ยนด้วยตัวของเราเองได้ switching พังอ่ะก็เปลี่ยนด้วยตัวของเราเองได้อ่ะ ง่ายกว่าไหม เห็นไหม เอ็ม พี พี ที เสียอ่ะเปลี่ยน เอ็ม พี พี ที ได้ จบ ง่ายกว่าไหม อ่ายัง ยังไม่ใช่แค่นี้ ยังไม่ใช่แค่นี้ สมมุติพอเล่นยี่สิบสี่โวลต์พันวัตต์ไอ้เหี้ยแม่งไม่พอว่ะอยากได้เพิ่ม อยากได้เพิ่มอ่ะเปลี่ยนตู้ เปลี่ยนตู้เลย ขยับไปเล่น สามพัน วัตต์ตู้เดิมมึงก็ทิ้ง ถูกไหมอ่ะตู้เดิมมึงก็ทิ้งปึ้ง พอทิ้งปึ้งไปตูมปั๊บมึงก็ต้องซื้อตู้ใหม่ใช่ไหมซื้อตู้ใหม่ก็เป็นอีแบบเดิมอีกแต่ไอ้เป็นแบบเนี้ยสมมุติว่าของเดิมอินเวอร์เตอร์เราเนี่ยเป็นพันวัตต์ ใช่ไหมอินเวอร์เตอร์เราลองทำดูเนี่ยสิบสองโวลต์พันวัตต์เราอยากเพิ่มเป็น สองพัน วัตต์ก็แค่เปลี่ยนแค่อินเวอร์เตอร์ราคาแค่แค่ไม่กี่บาท เปลี่ยนแค่ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยราคาแค่ไม่กี่บาทเพิ่มแค่อินเวอร์เตอร์คุณก็ได้ไฮบริดที่กำลังเพิ่มขึ้นแล้ว ง่ายไหม อืม จบเลย ชุดก็ยังเป็นชุดก็ยังอยู่เหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวอินเวอร์เตอร์คุณอยากได้อินเวอร์เตอร์เท่าไหร่อ่ะอยากได้อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์คุณก็ซื้ออินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์มาใส่มันในวงจร มันก็กลายเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริด สามพัน วัตต์
ที่ว่า
คุณอยากได้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์คุณเอาอินเวอร์เตอร์
เห็นตัวนี้
หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์มาใส่คุณก็เป็นหนึ่งพันห้าร้อย
สิบสองได้สิบสองห้า
วัตต์ นึกภาพออกไหมอ่ะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ แผงวิ่งมา เอ็ม พี พี ที ใช่ไหมตรงเนี้ย สองพัน วัตต์อ่ะสมมุติบอกก่อนเลยอ่ะพันวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์เนี่ย อ่ะ หนึ่งพัน วัตต์อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์วิ่งจ่ายปุ๊บตัวนี้ก็จ่ายได้แค่ หนึ่งพัน วัตต์ คุณอยากได้อินเวอร์เตอร์เพิ่มขึ้นเป็น สองพัน วัตต์ใช่ไหมถ้าเป็นตู้ไฮบริดตู้หนึ่งอย่างเงี้ยตู้ไฮบริดตู้หนึ่งเนี่ยหนึ่งตู้ตู้ไฮบริดหนึ่งตู้มีจอแสดงผล มีติ๊กเกอร์โง่ๆเขียนไว้ว่าพันวัตต์ เนี่ยพันวัตต์ไฮบริดถ้าคุณอยากเพิ่ม อยากเพิ่มจ่ายทั้งหมดทำไงขายทิ้งแม่งกูไม่มีปัญญาทำใช่ไหมก็ต้องไปซื้อใหม่มาอีกตู้หนึ่ง ถูกไหมซื้อใหม่มาอีกตู้หนึ่งเป็น สามพัน วัตต์ เนี่ยสามพัน วัตต์ สามพัน วัตต์เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนทั้งหมดแทนในพวกนี้ทั้งหมดใช่ไหม นะแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าเป็นชุดแบบเนี้ย คุณอยากทำทำไฮบริดใช่ไหมคือถ้าเกิดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้พังปั้งไปนะ พังปั้งไปคุณเอาไปส่งเคลมซ่อมโอ้ไม่รู้แม่งค่าซ่อมแม่งก็ แทบจะแพงแทบจะเกือบซื้อใหม่ได้ใช่ป่ะคุณก็แค่ ซื้อไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยเอามาใส่ใหม่ ระบบคุณก็กลับมาทำงานได้ แบบเดิม เป็นปกติคุณอยากเพิ่มสเกลเป็น สองพัน วัตต์ สองพัน วัตต์คุณก็แค่ซื้ออินเวอร์เตอร์มาใส่เป็น สองพัน วัตต์ จบปะ จบ แค่เนี้ย จบคุณอยากได้เท่าไหร่คุณอยากได้ สามพัน วัตต์อ่ะคุณก็ซื้ออินเวอร์เตอร์ตรงเนี้ย เอามาเพิ่มเป็น สามพัน วัตต์กลายเป็น สามพัน วัตต์ไฮบริด เห็นไหมเนี่ยกลายเป็น สามพัน วัตต์ระบบไฮบริด จบแล้ว หลักการมีแค่นี้เองจบแล้ว อืม หันหน้ากล้องมาดู อ่ะ คราวนี้คุณอยากจะเพิ่ม สเกลเป็นยี่สิบสี่โวลต์เพราะไม่ชอบสิบสองโวลต์แล้วใช่ไหมอ่าไม่ชอบสิบสองโวลต์แล้วอยากจะขยับเป็นยี่สิบสี่โวลต์อยากจะขยับเป็นสี่สิบแปดโวลต์อ่ะเรามาดูว่า เราเพิ่มอะไรบ้าง เรามาดูปึ๊บ ปั๊ม อันนี้แผง สิบสองโวลต์ถ้าคุณอยากจะเพิ่มเป็นยี่สิบสี่โวลต์คุณก็ไปซื้อแผงระบบยี่สิบสี่โวลต์มา อ่ะสักสามร้อยวัตต์ก็ได้ สามร้อยวัตต์ แรงดันตัวนี้ก็จะกลายเป็นสามสิบหก สามสิบหกโวลต์กระแสก็ยังเป็นแอมแปดแอมป์เหมือนเดิมก็แค่เพิ่มแผงเข้าไป อ่ะเพิ่มแผงเข้าไปปุ๊บ กลายเป็นสามร้อยวัตต์เพิ่มแรงดันไปอ่ะอ่ะ เอ็ม พี พี ที มันทำงานได้อยู่แล้วเราอยากตรงนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหมคุณก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ตรงเนี้ย เป็นยี่สิบสี่โวลต์ซะเพิ่มแบตอีกลูกอืมเป็นยี่สิบสี่โวลต์ปุ๊บเรียบร้อยแต่ตัวเนี้ยคุณก็ต้องเปลี่ยนเป็นยี่สิบสี่โวลต์ด้วย อ่ะยี่สิบสี่โวลต์ปุ๊บนี่ยี่สิบสี่โวลต์ปั๊บ ทำงานเหมือนกันทุกอย่าง switching ตรงนี้คุณก็ เปลี่ยนซะเร่งแรงดันเข้าไปอืด ยกแรงดันมันเข้าไปวูดใช่ไหมเพิ่มแรงดันไกลเข้าไปกลายเป็นสักอ่ะยี่สิบสี่โวลต์ให้มันมาช่วยการทำงานประมาณสัก ยี่สิบสองโวลต์แล้วกันปรับแรงดันตัวนี้ยี่สิบสองโวลต์เนี่ยปรับแรงดันตัวนี้ว่ายี่สิบสองโวลต์ จบ ไอตัวนี้ให้ต่ำสุด ก็เป็นยี่สิบสองโวลต์นี่ยี่สิบสองโวลต์ ยี่สิบสองโวลต์คราวนี้ไฟจากแบต switching ก็มาช่วยกันทำงานเหมือนเดิม คราวนี้ถ้าอะไรพังอ่ะสมมติ สมมติ อินเวอร์เตอร์พังก็เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ ถูกป่ะคุณอยากจะให้อินเวอร์เตอร์ขนาดเท่าไหร่คุณก็เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์เอา ถูกไหมอ่าเห็นไหมอ่าคราวนี้พอเสร็จปุ๊บ เอ็ม พี พี ที อ่ะคุณอยากได้แอมป์เท่าไหร่คุณก็เปลี่ยนเอา เอ็ม พี พี ที พัง เห็นชัดเลยว่าพังคุณก็เปลี่ยนเอาเปลี่ยนตัว เอ็ม พี พี ที เอาการเล่นคุณก็จะรู้ทุกอย่าง พอรู้ทุกอย่างคุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็ทำ ทำตามที่คุณอยากที่คุณอยากจะให้มันมันมีขนาดตามที่คุณต้องการอ่ะสมมุติ เอ็ม พี พี ที ตัวนี้เฮ้ยมันชาร์จได้ยี่สิบแอมป์เองว่ะอยากได้แม่งสักสัก สักสี่สิบแอมป์ อยากได้สี่สิบแอมป์คุณก็ไม่ต้องไปซื้อไอ้ตัวนี้ทิ้ง นึกออกไหมคุณก็ไม่ต้องไปเอาไอ้ตัวนี้ทิ้ง คุณก็ไปซื้อ เอ็ม พี พี ที ตัวเล็กอีกตัวอีกตัวหนึ่งสมมติตัวนี้สิบแอมป์ สิบแอมป์ใช่ไหมอยากได้เพิ่มมายี่สิบแอมป์คุณก็ซื้อ เอ็ม พี พี ที สิบแอมป์มาอีกตัวต่อแม่งเหมือนกันเนี่ย แยกออกมาแล้วก็แม่งมาจับรวมกันตรงนี้ เนี่ย ก็กลายเป็นยี่สิบแอมป์ ง่ายไหม ง่ายด้วย ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้มันเป็นสากกะเบืออะไรไปพังสมมุติพังที่หายพังกูยังเหลืออีกตัวหนึ่งในการทำงาน ถูกต้องไหม นึกภาพออกไหมเนี่ยสเกลเนี่ยนึกภาพออกไหมเนี่ยคือระบบไฮบริด ไฮบริดมันมีแค่นี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยแต่ถามผม ผมอยากได้ไหมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย อ่าถามผมว่าว่าว่าผมอยากได้ไหมบอกว่า มีไว้ก็ดี ไม่มีก็ไม่เสียหาย switching ชาร์จก็ได้เอา switching มาชาร์จก็ได้ ใช้ เอ ที เอส ตัดก็ได้ตามใจ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยหลักการมีแค่นี้ อ่ะ งั้นเดี๋ยว ก่อนที่จะไปต่อ อ่าคำถามอาจารย์แล้วอาจารย์